กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเพราะว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศ
บดีเด้อพี่น้องป่องปลาย วันนี้จะมากินดำข้าวปุ้นกับปลาแหล่เด้อ
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแหล่บ้านนา Channel คือเก่าพี่น้อง สาวแหล่
บอแมน
สิมาตำส้มตำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะสาวแหล่สิมาตำข้าวปุ้นพี่น้องมาตำซั่วเนาะ
บ่แม่น ตัวเอา
เอาพริกเอากระเทียมลงไปแล้วก็ตำให้มันเละพี่น้อง ลงไปพี่น้องซอยลงไป บ้านเขาก็เอิ้นบักเล่น
เอ้ ย
เนี้ยงตุ๊บ
ตุด
นั่งอยู่อย่าไปโยก พาเมื่อได้นี่
ตุดขี้ดื้อ
นาวซอยลงไปพี่น้อง
บ๊ายบายเฮาก็มากินหมากฝรั่งนะ
อยาก อยากใส่อันนั้นแบบว่าสมลายๆก็ใส่ละลายเนาะ
บ่เอา
มามิ มีเนาะกับพี่น้อง
ตุด ตุดออก
มะนาวด้วย
ตุดออกมาโอเคมา
กระปรุงบาด
ไปตรง
นี่ ดึงนัวก่อนเนาะพี่น้อง
ปุ๊บ
ผงชูรสผงชูรสใส่ละลายเสียบลาย <laughs> ผงชูรส นี่นะพี่น้อง ใส่ซ่อนหนึ่งเลยพี่น้องเลยผู้ <laughs> ปลาร้าอะไรเฮากัน นี่ปลาร้าเฮากันเนาะ ปลาร้าตำมั่วพี่น้อง
ปลา <laughs>
แซ่บ เอาไปเกะเลย เกะขวดใหม่เลยพี่น้องเลย เจ้าเจ้ากันเนาะ น่ากะเอา ใส่ซองสุ หนึ่งซ้อน สองช้อนพี่น้อง สามเอาลงไปเลยสี่เลยพี่น้อง <laughs> แต่หลายเสบหลาย นี่ก็คือปลาร้ายังนี่ปลาร้าสุกนี่กับปลาร้าปลาร้าพุงพุงนัวพี่น้อง
แม่
<laughs> หลายอย่างผสมผสานกันแซ่บแน่นอนบ่
เป็นผสมผสานเป็นกระเพาะโก
เนาะแซ่บเนาะมีอีกเนาะ ปลาแหล่ใส่ปลาร้าเยอะๆเป็นต้นก็มีเลย เอาบ่ตัวเป็นต้น
เอา
<laughs> งอกงอกงอกบาดเนาะ
โอ้
น้ำลายเตะเลยพี่น้อง
มืดเลย
โอ้ลุงใส่น้ำตาลไปจักกินนี่บ่ <laughs> ไม่กลัวกับพี่น้องเอ้ย น้ำตาลลงไป
แม่ครัวอย่างลืมใส่น้ำปลาวะ
เนาะ โอ้หลายอย่างเพราะเนาะไม่กลัวก็จำจนบ่ได้ไหม <laughs> มึงเส้นมันพอดีกันนะเนาะ ซีมันก่อนเด้อบัดนี้แซ่บบ่
ได้อยู่มั่งหยวกสิคกเลย
แซ่บฮะได้บ่หยกจะครบ
โอ้ย
ได้
ดิ เอาเอาเส้นลงไปบัดนี้พี่น้อง นี่เส้นขนมจีนเฮากันเนาะ
เฮ้ยบ่รอบ่หุ่งเด้อ
เลยลงเลยแล้วก็มาเศร้าด้วยกันนะเราบ่
พ่อ
<laughs> เอ้ยดีเรียบร้อยโอ้โห เต็มเลยเฮ้ย
ได้จังไปเศร้าบ่หุ่ง
อืมมันในขี่หมอกหมอกให้ลงมานะ
แม่ ไปบัว นี่พี่น้องอ๋อติ๊กเตอร์ ลายเตะ
พ่อบอก เรียกมาขี่ช้างเนี่ย
ป้าแหล่ผสมอาหารให้เป็นพักกระพักกะ
เอิบปะนี่พี่น้อง จวด <laughs> อาติ๊กเตอร์ผู้น่ะพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันพูดภาษาอะไร
มันเป็นจั่งใดกูจับ
ขวดคกใส่เลยพี่น้อง
เอา
ร้านเจ๊ตับมาแล้วนะคะ
อันนี้ค่ะ
นะกิน
ไม่กินได้สิจ้ะ
อ๋อแบบโปะโปะโปะ
มันสี่มันอะไรแต่ตามไปอยู่
บ่แซ่บแล้วบัดนี้เราบ่ให้ตำ
แซ่บแซ่บ เมื่อนั้นแล้วเจ้าของตามสกินแห้งแซ่บ <laughs> จนมืด แซ่บเบิดแล้ว เอาซาลาเปาปลาตก
ใส่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวที่มึงบ่พอจั่งใส่อีก
อย่าพึ่งยักจู
ซิมซิมซิม
พอแล้วบ่
ลายแตกเลยพี่น้องซิมมึงก่อน
บ่พอก็ปรุง ขาดหยัง
เอาไปแซ่บไปได้เอาอีกอ่ะ
ปลาร้า
อ่ะให้เลย
ตัดตัด เอา ผักหลายๆพี่น้องปลูกเอง
แซ่บเลย
แซ่บๆมันพี่น้องเอ้ย
บทที่
อ้าวบัดนี้
กูไปที่แรกดูในนี้
นี่พี่น้องยั่วๆผักหลายๆ แซ่บๆพี่น้อง ตำขนมจีนกับ เส้นหมากหุ่งกรอบๆพี่น้องเส้นมะละกอกรอบๆมาจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆเนาะ กินกันสี่คนคือหลายแท้มิกมื้อนี้มิกมาผู้
บ่ได้ให้ซับน้ำนี่ก็เอา
มาอย่าดอกโอ้ปากหลายออกมา
มันมีหม่องว่าบ้างตาราง
มามาวันนี้พี่น้องเอ้ยระวังเลย <laughs> พอแล้วมิกเข้าเข้าเข้าเอาลงเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เทเบิดโลด
ให้อาจารย์มีอีกดิ มามาวันนี้ลงมือได้พี่น้องเอ้ยบัด เอาพ่อโอเค
นี่ไงไก่ทอด
วันนี้มากับหลานไส้พี่น้องเอ้ยมามามา หลานไส้มาเล่นก็เลยตำกับปุ่นกินมานี่มามา แซ่บเด้อมันนี้เด้อเด้อบัด ผักสลัดกัน ลายดีพี่น้อง
พี่น้องใช้มือยังพี่น้อง
ใส่แล้ว อืม อืมแซ่บมาสุก
อืมกระปังมาจุดกระตุก
แล้วก็เดี๋ยวก็มาแตก
ว่าตำข้าวปุ้นอย่างพี่ตักให้
อืมพี่น้องไก่กับพวกนี้พี่น้องย่อเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ
กินแล้วเป็นยัง
เอานี่ไหม
นี่
อ๋อ
เอา
เนาะ
เนาะกินเลย
เนี่ยพี่น้องไอ้ตอนไก่ทอดไก่
ไป
ใหญ่ๆเลย เอามือเลยมา
มือเลยลงมือเลยจ้ะ
ไปอยากไปยังไง
นี่กินแบบแซ่บเนาะพี่น้อง ลองเสร็จ
พักนางอ่ะ
มันก็มืออย่างกินแซ่บนะพี่น้อง
โอ้ คำใหญ่ๆ
กินมือโลดเห็นบ่เคยกินแล้ว
อืม
เออกินเลย
ผักสลัดเด้อลูก มียุงบ่น้ำตาลปัดยุง
บ่แม่นนะนะโย
เดี๋ยวเราวางไว้จานนี้เด้อ อืม
ม่วนม่วนใช่ไหมพี่น้อง
ตอนไก่กับปักใหญ่ๆพี่น้อง ตักบอเนาะ มาเฮ็ดตัวน้อยเนาะ ไม่มี เอิ้น เอฟ ซี กินน้ำในแม่เนาะ มาแล้วมากินน้ำ ไข่เด้อจ้ะแซ่บๆจ้ะ
นะเรือเขาเอาไม่ได้เอาออกมาบ่อย
นี่
น้ำกระทังเนี่ย
นี่นี่ก็ได้
อืมกินไม่ไหวจ้ะ
พักก็อยู่กะละมังอยู่พื้นพี่น้องบัด ตอนใหญ่ๆมันคำใหญ่ๆพี่น้องค่ะโอ้ อืม
เรียกดิ
กินกันสี่คนก็เห็นแค่สองคนนะมิก <laughs> สองคนอยู่นอกกล้องไงพี่น้องเห็นแต่แขนเนาะ
ไม่ได้ละ
ไก่ก็ <laughs> ดึงๆ
อืมได้แล้ว
แล้วคลิปนี้ก็ขอลาไปกันเด้อพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปต่อไปเด้อ
คิดต่อไปยัง
ฝากพ่อแม่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวแหล่ในเด้อเนาะ แล้วคลิปนี้ก็ขอกราบสบายดี